ขออภัยนะครับขออภัยท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับมาอีกหนึ่งปัญหานะครับ กับรถ Ford Everest นะครับรถ Ford Everest นะครับ มาดูนะครับมาดูว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับ ตามที่ท่านเจ้าของรถแจ้งบอกกล่าวเล่าแจ้งกันมานะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับเป็น Ford Everest นะครับ วูบดับสะดุดจุดดับนะว่าวูบดับสะดุดจุดดับนะครับ ทำไมถึงวูบดับสะดุดจุดดับนะครับนี่เลยนะครับ นี่ท่านเจ้าของรถบอกไปเปลี่ยนมาเช่นเดียวกันนะครับกับ ชุดกรองแยกนะครับกับชุดกรองแยกหรือว่าปั๊มน้ำมันต่างๆรวมทั้งทำการตรวจเช็คในระบบหัวฉีดมาแล้วนะครับแต่อาการก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ท่านเจ้าของรถเลยเข้าไปดูช่องทางทางเฟซบุ๊กนะครับ กับทางร้านเรานะครับซึ่งเห็นการทำงานของเรา อย่างหลากหลายมากมายว่างั้นเถอะนะครับก็เลยนำรถมาให้เราดำเนินการตรวจเช็คนะครับ ตามข้อมูลคิดว่าจะคงจะหายแน่นอนนะครับ เราไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะครับแต่เราพูดไปตามคำบอกกล่าวเล่าแจ้งของท่านเจ้าของรถเท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับ วิ่ง วูบดับสะดุดจุดดับนะครับ กับ Ford Everest นะครับ เดี๋ยวเราก็จะดำเนินการตรวจเช็ค ในขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็จะมารายงานให้ FC ทุกท่านได้รับชมกัน อย่างต่อเนื่องครับโอเคนะครับสวัสดีครับ มา รถ Ford Everest นะครับ อาการวิ่งวูบดับ สะดุด นะครับ ฉุดดับ นี่แล้วรหัสปัญหานะครับรหัสปัญหา กองเซ็นเซอร์ มอเตอร์ EGR ระบบหมุนเวียนก๊าซไอเสียนะครับ จุดที่2ก็คือ 0301นะครับตรวจจับวงจรเครื่องยนต์เดินไม่ครบสูบกระบอกที่1ครับ กระบอกที่1นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นในส่วนของหัวฉีดหรืออะไรกันต่างๆกันแล้วแต่ ในส่วนหัวข้อที่3ที่ พบข้อบกพร่องนะครับ335นะครับตำแหน่งเพลาลูกเบี้ยวผิดปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของตัวสายพาน หน้าเครื่องสายพานไทมิ่งราวลิ้นอาจจะหย่อนยานเกินไป ทำให้การจับสัญญาณผิดปกติก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ตรวจเช็คตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ มานะครับสวัสดีแฟนเฟซ Facebook YouTube กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อัดคลิปอัดวิดีโอกันทั้งวันนะครับ งานเรามีหลากหลายมากมายนะครับ เรามาดูในหัวฉีดนะครับในหัวฉีดวันนี้มาในหัวฉีด ก่อนที่เราจะพูดเรื่องหัวฉีดเรามาพูดอาการของรถก่อนนะครับนี่อาการรถฟอร์ดนะครับเอเวอเรสต์นะครับ วิ่งวูบดับสะดุดจุดดับนะครับ อาการเป็นอาการของหัวฉีดรั่วนะครับ ของหัวฉีดรั่วนะครับเก็บแรงดันน้ำมันไม่ได้ภายในตัวหัวฉีดนะครับทำให้ น้ำมันไหลย้อนกลับทาง ช่องทางไหลกลับของหัวฉีดนะครับกลับคืนถังหมดนะครับ เป็นปัญหาที่ เร่ง อาการรถเร่งวูบนะครับ กับหัวฉีด BT50 นะครับ นี่เราก็จะเปลี่ยนชุดวาล์วชุด control ภายในนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปรับตั้งค่า reset ในส่วนของตัวค่า air gap ค่า coil solenoid valve ต่างๆนะครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำเข้าเครื่อง test กันต่อไปครับถือเป็นเสร็จสมบูรณ์นะครับกับหัวฉีด Ford Ranger Everest ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ชุดซ่อมหัวฉีดนะครับชุดซ่อมหัวฉีดของตัว BT50 นะครับ 0445110250 นะครับภายใต้โลโก้นะครับ PJRY101 นะครับ เป็นชุดซ่อมหัวฉีดนะครับ BT50 นะครับ แพ็คมา เป็นชุดๆนะครับ รวมทั้งปลอกรวมทั้งอะไรต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ ชุดซ่อมหัวฉีด BT50 นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ หัวฉีด BT ได้กี่หัวแล้ว
สองหัวครับนี่หัวที่สอง
หัวที่สอง
ใช่ครับ
ตอนนี้ทำอะไรบ้างแล้ว
อันนี้ปรับค่าอะไรเรียบร้อยแล้วครับ
ปรับค่าเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
เสียงดังดีไหม
ดังแน่นมากครับ
ดังแน่นมากเอาไหนลองเปิดดู
ฟังเสียงดูนะครับ
ฟังเสียงดู โอ้โหดังแน่นมากนักเลย แล้วดังแน่นแล้วมันจะฉีดไหมเนี่ย
ฉีดแน่นอนครับ
เอาไหนลองฉีดดู โอเค ฉีดแน่นอนสวัสดีครับ เสร็จไปอีกหนึ่งชุดนะครับกับหัวฉีด BT50 นะครับ อาการ เร่งวูบ ดับสะดุดจุดดับนะครับ ดับอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับโอเค เดี๋ยวเรานำกลับจับใส่ล่างนะครับ จวดจัดแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดี เพื่อนๆที่ Facebook นะครับพร้อมกับเพื่อนๆเรียวนะครับเรียวคีริเตอร์ทุกท่านนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับหัวฉีด BT50 นะครับ กับเครื่องมือหลักร้อยรับเงินหลักหมื่นนะครับ กับเครื่องมือหลักร้อยรับเงินหลักหมื่นนะครับ อยู่ในเล้งที่เราจะทำการทดสอบอยู่ต่อไปนี้นะครับ รับประกันฟันธงนะครับ ไม่มีเคกนะครับอาการรถไม่มีวูบแน่นอนนะครับ กับเครื่องมือหลักร้อยนะครับรับเงินหลักหมื่นนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูเลยนะครับ อยู่ในเล้งไหนนะครับให้ทุกท่านได้จับตามองกันดูเอาเองนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ในเล้งประมาณนี้นะครับกับเครื่องมือ หลักร้อยนะครับรับเงินหลักหมื่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับรับประกันฟันธงแน่นอนนะครับ สูตรพริกแพงนะครับ แรงตลอดกาลครับ โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหัวฉีด BT50 นะครับผมของรถ Ford Everest นะครับ มีอาการวูบดับสะดุด นะครับ อันนี้ก็ซ่อมแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาตวงดูกันว่ามันจะเท่ากันหรือเปล่านะครับ หัวฉีด BT50 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไหลกลับเท่ากันนะครับ การฉีดเท่ากันทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม รอประกอบใส่กลับข้อล่างนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ
นะครับขออภัยนะครับขออภัยแฟนๆ Facebook นะครับ YouTube FC ทุกท่านนะครับ กำลังจะไปลองนะครับกำลังจะไปลองในรถของ BT 50นะครับ อาการเร่งวูบ ดับนะครับ ดับสะดุดนะสะดุดแล้วก็ดับ เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราดำเนินการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะไปลองในภาคสนามนะครับ เราจะไปลองในภาคสนามนะครับเราจะไปทดลองดูว่าในการขับขี่เนี่ย มันเป็นอย่างไร เสียงเครื่องยนต์มันนิ่มไหมมันมีอาการเสียงเคกไหมเสียงคางไหมนะครับ เอาเราลองกันเลยครับ ลากรอบกันไปเลย เสียงเครื่องยนต์ไม่มีเคกนะครับ ลากรอบไม่มีเคกนะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่มมาก อัตราการเร่งดีนะครับอัตราการเร่งเบานะครับ เสร็จเป็นที่สมบูรณ์นะครับ กับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับ กับ BT 50นะครับ Ford BT 50หรือว่า Ford Everest อัตราการวิ่งดีมากนะครับ ตอนนี้เราวิ่งเกียร์4อยู่นะครับ เกียร์5นะครับ ความเร็วไปที่100นะครับ รอบอยู่ที่ 2,000 นะครับ การแก้ปัญหานะครับการแก้ปัญหาถ้าทุกส่วนได้ ทุกส่วนดีนะครับทุกอย่างก็จบนะครับ ทุกส่วนได้ทุกส่วนดีนะครับ การแก้ปัญหาก็จบนะครับ รถคันนี้ไปแก้มาหลายที่นะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านอู่ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 0880350614 08440368140956452795นะครับ ติดต่อกันสอบถามเข้ามาได้ทุกเวลานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ